สดใสหนักมาก ญาญ่า สวมชุดประจำชาตินอร์เวย์ ส่งความคิดถึงไปให้ครอบครัวที่ Oslo มีแต่ความสดใสจริงๆสำหรับนางเอกสาวลูกครึ่งญาญ่า อุรัสยา ที่ตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เธอนั้นอดเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวที่ประเทศนอร์เวย์ได้ตามปกติ ทำให้สาวญาญ่าได้ลุกขึ้นมาสวมชุดประจำชาติของประเทศนอร์เวย์ เพื่อส่งความคิดถึงไปถึงครอบครัวที่ Oslo พร้อมข้อความว่า Missing everyone at home in Oslo but always happy to put on my bunad now ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆในความน่ารักสดใสของนางเอกสาวกันเป็นจำนวนมาก